สวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟกิงเหมือนเดิมครับ วันนี้มาทำอะไรวันนี้ต้องบอกเลยว่ามาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้ารถตู้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยรถตู้คันนี้ต้องพูดอีกว่าโอ้แดดแสบตาขอเดี๋ยวปิดแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ เอาล่ะ ต้องพูดว่ารถตู้คันนี้เนี่ยมันเป็นเอ๊ะแต่ทำไม ambient แล้วมันคุ้นๆจังเลยล่ะนะครับเอ๊รุ่นอะไรนะอ่ะพูดเลยแล้วกันนะครับเจ้า Toyota Alphard X นะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถราคาประหยัดและขับขี่ได้ทุกวันไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับโอ้ไม่ต้องกลัวเปลืองเลยโคตรประหยัดแรงด้วย ต้องพูดว่าแรงด้วยนะ คือจะอธิบายให้ฟังมันเป็นเพราะอะไรอ่ะโอเค ไปดูสภาพรถโดยรวมแล้วกันครับว่ามันเลขไมล์เท่าไหร่เลขไมล์น้อยพ่วงพวนน้อยโคตรโคตรนะครับรถสภาพเป็นไงไปดูดีกว่า นี่เลยมากับเจ้า Toyota Alphard X นะครับโอ้โห ต้องพูดเลยว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าปีมันปีอ่าปีสิบเก้าแล้วกันผมขอพูดเลยแล้วกันว่าคันนี้มันเป็นรถปีสิบเก้านะครับโอ้โหแต่เลขไมล์โคตรน้อยเลย เอาจริงๆนะครับแต่บอกเลยว่าออปชั่นที่ควรเอที่ควรจะต้องติดมากับรถเนี่ยมีครบใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานสภาพรถพร้อมใช้งานมากๆ แล้วโคตรประหยัดเพราะมันมีระบบไฮบริดมาให้นะครับหนึ่งเลย คือเนี่ยต้องบอกเลยว่ารถสภาพรถโดยรวมเนี่ยโคตรดีดีมากนะครับ ไม่รู้จะดีไม่รู้จะคือพูดง่ายมันไม่เห็น ผมไม่เห็นไอ้รอยพวกอ่ารอยสะเก็ดหินหรือการทำสีร่องรอยที่แบบต้องอะไรเลยนะครับ คือสภาพเดิมดีมากแล้วก็ฝาท้ายเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นของ Alphard แต่ที่ต้องบอกเลยว่าใครที่อยากจะใช้ Alphard อยู่แล้วนะครับ แต่บอกว่าเฮ้ยตัวงบงบผมไม่ได้สูงมากอ่ะอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เลขไมล์น้อยเป็นระบบไฮบริดเป็นระบบไฮบริดเดิมจาก Toyota นะครับ แล้วก็บอกเลยว่า อี โฟร์ เป็นระบบของ อี โฟร์ นะครับอ่ะทีนี้พาดูข้างหลังก่อน เพราะข้างเอ Alphard เนี่ยมันไม่ได้อยู่มันไม่ได้อยู่ด้านหน้า มันอยู่คือมันที่อยู่คือด้านหลังนะครับป่ะอ่านี่ที่เบาะที่แตกต่างเลยคือ อันนี้จะเป็นเบาะผ้าหนึ่งเลยเบาะผ้ามันดียังไงหนึ่งไม่ลื่นนะครับง่ายๆเลยคือมันไม่ลื่นนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับที่ว่าใครชอบเบาะผ้าเนี่ยหนึ่งเลยไม่ลื่นสองไม่ร้อนนะครับ แล้วก็อ่าการดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยมันดูแลค่อนข้างง่ายเพราะหนึ่งเลยเราเวลาถ้าเราเป็นเบาะหนังขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย อย่างที่เราจะต้องระวังเลย อะไรรู้ไหมคือเวลาเราอ่ามาผมจะแพนกล้องมาให้ดู คือถ้าตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นเบาะเป็นเบาะเบาะผ้าเนี่ย เวลาเราเราอ่าช่วงที่อ่าขาเราเนี่ยกดตรงนี้ลงไปเนี่ย เราช่วงที่สไลด์ตัวมาตรงกลางเบาะเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะต้องพับก่อน คือเบาะผ้ามันจะไม่มีรอยตรงนั้นให้เห็นนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าพอมาเป็นเบาะหนังปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย เราจะต้องระวังตรงที่ว่าเฮ้ย มันมันจะเป็นรอยคาขาเราไหมเออจะเป็นเออ นู่นเป็นนี่ไหมเวลาแบบว่า พวก อืมรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยคือเบาะผ้าเนี่ยมันเป็นมันคือถ้าอะไรที่เบาะผ้าเนี่ยมันกระทบกับของแข็งใช่ไหมมันจะ ไปได้เลยอ่ะมันมันมันไม่ได้แบบว่าติดเหมือนหนังเหมือนเนื้อเราใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นเป็นมีดอ่ะเออเป็นมีดคือเบาะผ้ายังให้ความแบบว่าหยุมลงไปได้หน่อยนึงนะครับยังจะ safe ได้ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นเบาะหนังปุ๊บโอ้โหระวังแหละหรือว่าของแข็งอะไรก็ตามแต่เนี่ยหรือเหลี่ยมของสิ่งของของชิ้นชิ้นนั้นน่ะ คือเราจะต้องระวังแหละนะครับอ่ะโอเคคือแต่ถามว่าเอาตรงๆ feel นั่งสบายไหมนั่งสบายเหมือนกันครับคือเป็นเบาะผ้ามันจะเป็นเบาะทรงนี้นะครับเป็นเบาะแบบทรงกัปตันซีแต่ไม่ใช่เบาะเบาะหัวหมอนเป็นอ่ามิกกี้เมาส์นะนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าประหยัดในระดับที่ว่าเออ งบไม่ได้สูงมากแต่อยากได้เอาผ่านมาใช้งานโดยชีวิตประจำวันและใช้งานทุกวัน daily use ประจำวันได้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยอัปเกรดจอมาให้นะครับอัปเกรดจากอ่ารู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นจอเดิมนะ จอเดิมจะไม่ใช่แบบนี้อันนี้อัปเกรดจอมาให้เป็นจอ สิบห้าจุดหก นิ้วจอด้านหลังเป็นของ ไดนาวินไดนาวินเหรอเออนั่นแหละนะครับอ่ะโอเคคือจอนี้มันจะ sync กับด้านหน้าได้และและและนี่มันสามารถทำไอ้นี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวนะมันเหมือนต้องเปิดมันเปิดมันเปิดไฟอ่ะนี่มันเปิดไฟตรงนี้ได้เฮ้นะเท่เด้อเอ้ยไม่เด้อดิเท่ก็ถือพูดว่ามันก็เท่อยู่นะอ่ะทีนี้ปิดเลยแล้วกันนะครับโอเคคือสภาพรถโดยรวมอะดีมากนะครับอ่ะแล้วจอด้านหน้าเนี่ยก็อัปเกรดเป็นจอ Android มาให้ครับสเปคก็ใช้ได้เลยในระดับหนึ่งนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันครบคันนะครับแล้วจอแล้วก็เป็นแอร์แยกอิสระสามโซนนะครับโซนซ้ายและโซนขวาแยกอิสระสองโซนด้านหน้าแล้วก็โซนด้านหลังตรงนี้ครับนี่เห็นไหม เราสามารถปรับช่องลมได้นะปรับไอช่องเข้าตัวนะครับก็คือตรงนี้ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างคือเป่าเท้านั่นเองครับคือถ้าใครอยากแบบว่าเอาทั่วเย็นทั่วรถเลยนะแบบว่าลมเป่าทั่วรถแบบว่าโดนทั่วทั่วตัวเลยเนี่ยจะต้องนี่ นะครับ อ่ะทีนี้ขาดไม่ได้เลยของ Alphard นี่ก็คือระบบ Nano E นะครับระบบ Nano E ก็คือพวกกรองพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือกรองพวกอ่าสิ่งไม่ดีเอพวกกลิ่นไม่ดีหรือฝุ่นอะไรเงี้ยครับพวกฝุ่นพิษเข้าตัวรถนะครับระบบกรองของระบบกรองของ Nano E นะครับได้มาตรฐานเดียวกับยิปเหมือน ถ้านึกภาพออกก็ อารมณ์แบบพลาสมาคัตเตอร์มีเฉพาะในชาร์ปเอ้ยอันนั้นก็เป็นกรองฝุ่นในระดับหนึ่งเหมือนเครื่องไอเหมือนเครื่อง เอ่อเครื่องฟอกอากาศลักษณะนั้นนะครับเหมือนกันเลยเราทำงานการทำงานคล้ายกันนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยอย่างหนึ่งก็คือ Ambient Light สิบหก สีนะครับแล้วก็ซันรูฟหน้าและหลังนะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยจะเปิดเปิดแค่ม่านแล้วก็แง้มได้นิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนข้างหลังนี่คือเปิดได้เต็มบาน ผมว่าเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะอันนี้ที่ผมคิดและสันนิษฐานเฉยๆนะว่าถ้าเป็นซันรูฟบานคู่เลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามอเตอร์มันจะต้องใช้งานแล้วก็กระจกมันต้องขี่กันแน่นอน มันอาจจะทำให้ขี่กันพอขี่กันเสร็จปุ๊บมันทำให้กระจกแตกนะครับเลยเขาเลยไม่ทำหรือไม่ก็ทำเป็นกระจกหลังคาแก้วไปเลยซะส่วนใหญ่นะครับเนาะสำหรับรถใหม่ๆละกันปีใหม่ๆละกันนะครับโอเคคือโดยรวมทั้งหมดสภาพรถโดยรวมโคตรดีพร้อมใช้งานสำหรับที่ว่าเอาไปเที่ยวไกลๆใช้งานในชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยและบอกเลยว่าประตูสไลด์ซ้ายขวาเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้าทั้งบานไอ้ต้องบอก ไอ้บานซ้ายและบานขวาอันนี้ก็เป็นประตูประตูไฟฟ้าสไลด์นะครับโอเคไปไปดูสภาพของคนขับกันบ้างเป็นไง อ่ะแต่ทีนี้หัวหาว่าขี้โม้อีกอ่ะ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับนี่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าสภาพรถดีเลขไมล์น้อยอีกโอ้ยมันเอาจริงฟังอ่ะมันเหมือนอ่าเอ้ยรถปีสิบเก้ามันต้องวิ่งห้าหกหมื่นหรือไม่ก็ต้องแสนแล้วดิอันนี้ไม่รถปีสิบเก้าถ้ารถปีสิบเก้ารถห้าปีนะครับ อันนี้วิ่งมา สองหมื่นหนึ่งพัน เฉลี่ยก็ตกต่อเดือนไม่ถึง ห้าพัน ดีนะครับไม่ถึง ห้าพัน ดีๆคือประมาณ สี่พัน ช่วงช่วง สี่พัน สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้ไม่ถึง ห้าพัน นะครับสภาพรถโดยรวมสมบูรณ์น่าใช้นะครับโอเค เอกลักษณ์ของเขาอย่างหนึ่งคือนี่ ลึก หลายๆคลิปผมก็พูดว่ามันลึกมันลึกจริงๆนะครับอ่ะโอเคไปดูฝาเมื่อกี้พาไปดูฝาท้ายแล้วทีนี้มาดูฝากระโปรงด้านหน้ากันบ้างครับ ฝากระโปรงด้านหน้าอ่ะนี่นี่นี่ผมลืมบอกอย่างหนึ่ง <coughs> คือเบาะคนขับเนี่ยเป็นเบาะที่ใช้งานมากที่สุดนะครับนี่ไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ <coughs> ข้อเสียของเบาะเอ้ยข้อข้อดีของเบาะผ้าเลยนะ จะเป็นลักษณะนี้ยังยังให้ตัวยังให้ทรงยังไม่มีรอยพับ นะครับค่อนข้างที่จะเห็นรอยพับค่อนข้างที่จะยากนะครับโอเค อ่ะ ห้องเครื่องนิ่งๆใสๆนะครับ นี่จากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยให้เห็นสภาพนะครับขอเนี่ยขออนุญาตมันจะโยกนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะผมถือมือเดียวนะครับมันร้อนนะครับโอเคนี่ ทุกอย่างยังอยู่เดิมยังอยู่ครบนะครับเลตะกุ้งเลเบลเลเบลยังอยู่ครบควรจะเป็นของมันนะครับติดจากโรงงานยังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับยังมีการแกะอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วรถไม่เคยทำสีด้วยนะครับ โคตรดีนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าคำว่าข้อดีของ Toyota เนี่ย service ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ service ได้ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ service ง่ายซ่อมง่ายซ่อมเร็วอะไรดีอะไรทนนะครับประหยัดราคาถูกเนี่ยแหละ ข้อดีของ Toyota นะครับโอเคทุกอย่างก็พามาดูโดยสมบูรณ์แล้วเนาะรอบคันแล้วเรียบร้อยอ่ะลืมบอกว่าคันนี้เนี่ยติด scuff plate มาทั้งสี่บานเลยนะประตูเนี่ย scuff plate แบบนี้มีไฟด้วยนะติดมาเพิ่มจากเจ้าของเดิมมาให้นะครับโอเคเรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันเนาะโอเคมาปิดคลิปกันดีกว่านะครับกับจออันนี้ โอ้โหอ๋อลืมพาดูสเปคเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาดูสเปคก่อนนะแป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวจะปิดก่อนจะปิดคลิปนะครับ อ่า เดี๋ยวนะสเปคอยู่ไหนวะ อื สเปค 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 หาไม่เจอ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ อ๋อไม่มีอ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งั้นผมพูดเลยแล้วกันว่าจอนี้ค่อนข้างที่ใช้งานเป็นจอ Android นะครับ สามารถนี่ดู YouTube ได้ เออ เอาดี เท่นะครับ บอกเลยว่าโคตรเท่สามารถปรับ อี คิว ได้จากตัวนี้ มันมีมาให้ทุกเครื่องเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าไอ้ที่ที่เป็นจอ Android ส่วนใหญ่เขาจะมีอ่าพวกปรับ Equalizer มาให้นะครับ โอเค งั้นผมไม่พูดเยอะแล้ว โอเค เรื่องราวก็ตามนี้ครับ หากลูกค้าคนไหนสนใจกับ Toyota Alphard X ของคันนี้นะครับ นี่เลขไมล์แค่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลเท่านั้น ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยราคาไม่ถึงสองกลางไม่ถึงสองกลางนะครับ บอกเลย <coughs> บอกเลยว่าขออภัยครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยราคาไม่ถึงสองกลางนะครับ ไม่ถึงสองกลางดีนะ อันนี้พูดใบ้เฉยๆนะครับ อันนี้แค่อ่ารู้สึกว่าคุยกันแว่วๆมาว่าราคาประมาณนี้ช่วงช่วงนี้นะครับ ไม่ถึงสองกลางๆนะครับ อยู่ช่วงช่วงนี้แล้วกันขออนุญาตพูดช่วงนี้แล้วกันครับ นี่ ใครที่ต้องบอกเลยว่าใครที่อยากจะเอารถไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้ โดยสารทุกวันใช้งานทุกวันเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยแล้วก็ไปไกลได้ยาวๆประหยัดน้ำมันนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้โคตรจะคุ้มค่านะครับ แล้วระบบตัวนี้ทุกอย่างใช้งานได้ครบเลยระบบ lane keeping ระบบเตือนการชนด้านหน้าทุกอย่างมีครบโอเค แล้วก็ระบบ lane change มีมาให้ แต่คันนี้ยังไม่มีไม่มีแค่ blind spot อย่างเดียวนะครับโอเค เรื่องราวก็ตามนี้ครับ หากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ หรือว่าจำหาแจ็คได้ที่ โฟร์ King Luxury Car อยู่เส้นเกษตรเนาะมีตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อกบีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย